จงเข้ามาพักสงบในพระเจ้า เข้ามาพักสงบในพระองค์ จงวางใจในพระองค์ ให้วิญญาณของท่าน ได้อาศัย อยู่ในพระองค์ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ที่สัตย์ซื่อ มาเถิดพี่น้อง ทรงวางใจ พระเจ้าในทุกหนทาง ฮาเลลูยา ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า พระองค์ทรงเป็นจริง และสิ่งที่พระองค์ทรงสัญญาไว้นั้นจะเป็นจริง แก่ผู้ที่ แสวงหาทางของพระองค์ ผู้ที่ดำเนินชีวิต ที่ให้เกียรติแก่พระองค์เกรงกลัวพระองค์ สัตย์ซื่อต่อพระองค์ ขอพระวิญญาณของพระองค์เปิดตาใจ พวกเรา ด้วยพระวิญญาณของพระเจ้าเราจะเข้าใจถึงความล้ำลึก ที่มาจากสวรรค์ ขอพระวิญญาณทรงสำแดงและเปิดตาใจพวกเรา ขอพระองค์ นำ และเปิดเผยสำแดงหนทางแก่พวกเรา ที่จะพาเราออกไปจาก ความยากลำบาก ความท้อใจ ความเจ็บป่วย ข้าพระองค์แสวงหาทางของพระองค์ ไม่ใช่ด้วยความคิดไม่ใช่ด้วยกำลัง ไม่ใช่ด้วยความรู้ ไม่ใช่แบบที่มนุษย์สอนมนุษย์ แต่แบบที่พระวิญญาณของพระองค์จะสอนแก่เรา ข้าพระองค์จะแสวงหา ที่จะเข้าใจความล้ำลึกเหล่านี้ ข้าพระองค์จะไม่ยอมรับสภาพ ตามที่โลกนี้ บอกกับเราว่า เราเกิดมาเพื่อชดใช้เวรกรรม เรามีเวรมีกรรมติดตัวเรามา ตั้งแต่ก่อนที่เราจะ เกิดมา ค่านิยมของคนไทย บอกว่าเราต้องเกิดมาเพื่อชดใช้ เพื่ออยู่ในความยากลำบาก ไม่มีคำหนุนใจ ไม่มีความหวัง ว่าเราจะหลุดไปจากสถานการณ์นั้น ทำบาปมากชดใช้มาก ไม่มีความหวังในชาตินี้ แต่บอกให้เราไปหวังในชาติหน้า แต่สิ่งที่ข้าพระองค์เห็นก็คือในพระคัมภีร์ไม่มีชาติหน้า มีชาตินี้ชาติเดียว และพระวจนะของพระเจ้าบอกว่า พระเยซูทรงมา เพื่อให้ชีวิตกับเราและให้ชีวิตที่ครบบริบูรณ์ ขอพระองค์สำแดงกับเรา สำแดงกับผู้ที่ ร้องเรียกหาพระองค์ ผู้ที่แสวงหาพระองค์ผู้ที่แสวงหาทางของพระองค์ เราทั้งหลายจะไม่อยู่ในความยากลำบาก แต่เราทั้งหลายจะเอาจริงเอาจัง ที่จะติดตามพระเจ้าและเชื่อฟังพระเจ้าทำทุกสิ่งตามที่พระองค์ทรงบัญชา ตามการทรงนำที่มาผ่านทางพระวิญญาณ และผ่านพระวจนะ ขอพระองค์สำแดงและเปิดตาใจของเรา ข้าพระองค์ไม่ต้องการ เพียงการสอนที่มาจากมนุษย์ ที่อาจจะสอนผิดสอนถูก แต่ข้าพระองค์ต้องการการสอนที่มาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะสอนความจริงเหล่านี้แก่ข้าพระองค์ ข้าพระองค์ปรารถนาหนทางของพระองค์ ที่จะปลดปล่อยข้าพระองค์ จากความทุกข์ยากลำบาก ไม่ใช่ด้วยกำลังไม่ใช่ด้วยสติปัญญา ของข้าพระองค์เอง พี่น้องที่รักยิ่งข้าพเจ้าอยากจะหนุนใจสิ่งหนึ่งที่มาจากพระวิญญาณของพระเจ้าในเช้านี้ ผู้ที่จะได้รับการเปิดเผยและการสำแดง ต้องเป็นผู้ที่ถ่อมใจ ต่อพระเจ้าจริงๆ ถ่อมใจ ที่อยากจะรู้ความจริง เอาจริงเอาจัง ที่จะแสวงหาความจริง ความจริงที่ไม่ได้มาจากความคิดของมนุษย์ที่กำหนด ไม่ใช่ค่านิยมของโลกนี้ ว่าทำอย่างนี้ ชีวิตจะสำเร็จ ท่านก็จะสำแดงกับคนที่ถ่อมใจเท่านั้น หากวันนี้ท่านเป็นคนที่ถ่อมใจ ต่อพระเจ้า และท่านรักษาหัวใจที่ถ่อมนี้ไว้ ไม่ใช่เพียงแค่ นาทีนี้ แต่ตลอดชีวิตของท่าน ท่านจะไม่ได้เอาการสำแดงของพระเจ้าไปโอ้อวด ท่านจะไม่ได้เอาพระพรที่พระเจ้าจะให้กับท่านนั้นไปโอ้อวดว่าท่านเนี่ยเก่งแค่ไหน ฉลาดแค่ไหน ผู้ที่จะได้รับจากพระเจ้านั้น ต้องเป็นคนที่ถูกพิสูจน์แล้ว ผ่านบททดสอบ เพราะเกรงว่าเขาจะล้มลง เกรงว่าเขาจะรักษาพระพรไว้ในชีวิตไม่ได้ อับราฮัม เป็นผู้ที่รักษาพระพร ของพระเจ้าไว้ในชีวิตของเขา จนถึงชั่วลูกชั่วหลาน แต่อาดัมมนุษย์ผู้แรก และเอวา ได้สูญเสียพระพรของพระเจ้า ทั้งที่เขาได้เห็นพระเจ้าและได้มีความสัมพันธ์กับพระเจ้า เขาสูญเสีย พระพรที่พระเจ้าส่งให้ และเขาเป็น บรรพบุรุษของมนุษย์ ที่ทำให้ลูกหลานนั้น ต้องรับคำสาปแช่ง เพราะการกระทำของเขา จึงไม่ใช่ คนที่ได้รับพระพร คนที่มีพระพรหรือเคยได้รับพระพร จะยืนหยัดและมั่นคงติดตามพระเจ้าตลอดชีวิต จึงไม่ใช่ทุกคน ที่แสวงหาพระพร จะเป็นผู้ที่พระเจ้าสามารถที่จะอวยพรได้ หัวใจท่าที แรงจูงใจ ที่เข้ามาหาพระเจ้าจึงต้องเป็นแรงจูงใจที่ถูกต้อง หัวใจที่ถูกต้อง ท่านโกหกพระเจ้าไม่ได้ ท่านอาจจะโกหกมนุษย์ได้ แต่ท่านโกหกพระเจ้าไม่ได้ ฮาเลลูยา ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้า เพราะเหตุนี้ เราจึงต้องกลับใจใหม่ทุกวัน เราจึงต้องสำรวจหัวใจของเราทุกวัน เราจึงต้องระมัดระวังในการดำเนินชีวิต แม้พระองค์อยากจะอวยพรทุกคน แต่ไม่ใช่ทุกคนที่พระเจ้าสามารถที่จะอวยพรเขาได้ เราไม่ต้องการ เป็นผู้ที่ได้รับและสูญเสีย แต่เราต้องการเป็นผู้ที่ได้รับ และรักษามรดกแห่งพระพรนี้ ไปชั่วลูกชั่วหลาน ขอพระองค์ชันสูตรในหัวใจ ที่เราจะถ่อมตัวลงต่อพระองค์ ดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง และขอพระองค์เปิดเผย แผนการของพระองค์หนทางของพระองค์ แก่พี่น้องของลูกที่นี่ เขาจะเป็นคนที่เกรงกลัวพระองค์ สัตย์ซื่อ ถ่อมใจ ยิ่งรู้ก็ยิ่งถ่อมใจ ยิ่งได้รับพระพรก็ยิ่งถ่อมใจ ยิ่งได้รับการสำแดงก็ยิ่งถ่อมใจ เหมือนที่พระคัมภีร์บอกว่า ข้าพเจ้าต้องด้อยลง และพระคริสต์ ต้องยิ่งใหญ่ขึ้นเหนือชีวิตของข้าพระองค์ ขอพระวิญญาณของพระองค์ปกคลุมเรา ด้วยความบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอพระองค์อวยพรพี่น้องของลูก ที่มีหัวใจที่ถ่อมลง อวยพรและสำแดงกับเขา เขาจะเข้าใจความล้ำลึกของพระองค์ โดยพระวิญญาณของพระองค์และเขาจะมีชีวิต ที่จำเริญขึ้นเต็มด้วยพระพร เมื่อเขาแสวงหา พระพักตร์ของพระองค์แสวงหาที่จะมีชีวิตที่ทำให้พระองค์พอพระทัย ขอพระองค์อวยพระพรแก่ชีวิตของพวกเขา ในพระนามพระเยซู เอเมน